<laughs> ปิดประตูบ่ได้ดอก <laughs> ยายเอามันออกมาก่อน <laughs> ฮะเราอยากเข้าไปเลย <laughs> มาอยู่นี่
เออแม่สิใส่สอบเข้าไปไว้
มาเลยมีสีซอยอ๋อนี่เด้อ สีเขียว ฮึบ <laughs> ถอยนะเจ้าหมาแสนป่วน อือ เขาบ่ได้ย่อยยาย
เฮ้ยหมาหน่อยสองตัวนี้มันก็เอายากจัง
<laughs>
ออกไปแม่ ออกไปแม่ ไม่
กลัว
ลงไปใส่ตีมัน
ไปไปกินข้าว กินข้าวตั้งแต่หัวเว้น กันหาลันมาติชู เกือบมีได้ยาย
โอ้ยอยู่น้ำมันนั่นนะหาเอาเนี่ย
เกือบลิ้นเด้ ตามไปหาน้องหมากันนะคะ จะไปหาน้องหมากันนะแค่ โหมาแรง กินข้าวให้อร่อยนะ มืดไหมคะ ถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมืด งั้นเราจะไปรอน้องนะคะ อิงอิงอิง วันนี้น้องเพิ่งอาบน้ำใหม่นะ ถ้ามีคลิปอาบน้ำหมาเดี๋ยวพี่จะถ่ายมาให้ดู เนาะ เดี๋ยวไปรอนะนะนะ <laughs> ต้องมาทางนี้นะคะ ทางนั้นไปไม่ได้ ให้ดูรถอีแต๊กรอค่ะ ให้ดูรถรอหมานะคะ ที่จริงแล้วก็จะมีหมาอยู่หรอกแต่ว่ามันตายไปแล้ว ก็เลยเอาหมาตัวใหม่มา โห ท้องฟ้าสวยจังพ่อ
นี่มานี่ นู่นดูนู่นนู่นนู่น มาบัญชีนู่นฝั่งขวามือ
อะไร นี่
ท้องฟ้านู่นขวามืออยู่ไหน เห็นมั้ยนู่นนู่น
อะไรเหรอ
ท้องฟ้าไง
เออสวย
เป็นไงสวยมันเป็นไง
เอามันเป็น เหมือนแจ้งแล้วมันเป็น
แจ้งอะไรกี่เมฆเต็มหมดเนาะ
พ่อ
นั่งนี่เอา
ไอ้ไฟสีเขียวน่ะมันหยุดทำงานยัง
อยู่แล้วมั้งโซลาร์เซลล์มันใช้ไม่ได้
ทำไม
รู้มัน แผ่นแผ่นเสียมั้ง
มีนั่งรอหมา เฮ้ยอะไรวะ อ๋อเป็นเงาค่ะเป็นเงาดูเป็นเงา ตามมือพี่เห็นไหม ถ้าเราทำอะไรเงาก็จะทำตามนะเห็นไหม Belki açıverirsi Keisara Duşumila. เฮ้ยว่าไงคะคุณจิ้งจก โอ้โหท้องฟ้าสีน้ำเงินเชีย มาน้อย
ใต้แมงทำนี่
ไปไหนอ่ะ
ว่าไปแถวนี้แหละ
<laughs> มาน้อยมานี่มานี่มานี่
กินข้าวกินอะไรวะ
ไม่รู้ เฮ้ยน้องหมาน้อย
อ๋อให้มันกินไหมล่ะ
มันก็ตะกี้เห็นแม่ทำอะไรก็ไม่รู้หอมหอม เห็นแม่ทำอะไรก็ไม่รู้หอมมากเลย มานี่แล้วมามามา น้องหมาก็จะไปตรง เป็นที่ที่น้องชอบเล่นนะคะ
แม็กถ่ายเอ็มเลยดิ
<laughs>
บอก
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆไปกินข้าวก่อนนะ